สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Darkest Day นะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนมือถือนะครับ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะ อันนี้มันเล่นได้ทั้งคอมพิวเตอร์ PC นะครับ หรือว่าในส่วนของมือถือที่เป็น Android กับ iOS นะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Test Beta นะก็มีสิทธิ์จำกัดนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมจะมาสอนโหลดในส่วนของมือถือAndroid กับ iOS นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว Android จะเป็นคลิปที่2นะครับท่านผู้ชมเราจะแปะไว้ให้นะครับ มาเริ่มที่ Android กันก่อนนะครับ ก็อย่างแรกให้เราทำการเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะ นี่นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะมันจะเป็นลิงก์แบบนี้นะบนมือถือ Android นะครับท่านผู้ชมเป็นลิงก์สำหรับการโหลดนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นเราก็กดBecome a Tester ได้เลยนะครับนี่เข้าร่วมการ test เกมตัวนี้นะ Darkest Day นะจากนั้นมันจะเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับเป็นการถูกต้องแล้ว จากนั้นก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับคำว่า download it on Google Play นะท่านผู้ชมนะกดตรงนี้ไปเลยสีฟ้าปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ จากนั้นกดติดตั้งได้เลยนะท่านผู้ชมนะปุ๊บนี่แล้วก็ฉันยอมรับนะฮะ อันนี้เป็นรหัสของพี่นะพี่ก็ใส่ลงไปนะครับ นี่จากนั้นมันก็จะโหลดเลยนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็รอมันนะท่านผู้ชมนะ นี่มันก็จะเริ่มโหลดนะครับ ประมาณ1 กิกนะท่านผู้ชมนะ อาจจะมี patch เสริมในตัวเกมนิดหน่อยนะครับนี่เราก็รอมันเสร็จนะแนะนำให้ใช้ Wi-Fi ในการดาวน์โหลดนะท่านผู้ชม นี่นะฮะเมื่อโหลดเสร็จสิ้นมันก็จะทำการติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วเราก็กดเล่นได้เลย ปึ๊บนี่มันก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่นะฮะ นี่กด start ตรงนี้ได้เลยนะครับ press start นะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับนี่ฟึบ จากนั้นมันก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มันจะถามเราว่าให้เราจะดาวน์โหลดแบบเต็มไหมแบบ basic หรือว่า full นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะถ้าแบบ full นะครับ มันจะได้กราฟิกสวยขึ้นนะครับ quest ที่เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะก็ประมาณเพิ่มอีก6กิกนะครับ รวมทั้งหมดก็เกือบ8กิกนะ ถ้าอันนี้ก็เพิ่มอีก5กิกนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้แล้วแต่สะดวกผมจะเลือกแบบ full แล้วกันเนาะเพื่ออรรถรสที่ดีที่สุดนะครับจากนั้นเราก็รอมันดาวน์โหลดจนเสร็จนะท่านผู้ชมนะถึงบอกว่าต้องใช้ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการดาวน์โหลดหรือว่า Wi-Fi ในการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับอย่าใช้เน็ตมือถือนะเพราะว่ามันจะนานนะครับ ไปหาต่อเน็ตตามพวกร้านกาแฟหรือว่า สถานที่ที่มีเน็ตอย่างเช่นโรงเรียนอะไรพวกนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ผมก็จะรอมันโหลดจนกว่าจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมนะเราจะตัดภาพไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลยนะครับ เอาละอันนี้โหลดเสร็จแล้วนะแล้วมันก็จะเช็คในส่วนของไฟล์เกมสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เราก็รอนะฮะท่านผู้ชม มันก็แตะหน้าจอกว้างๆนะครับโล่งๆนะครับแล้วก็เข้าเกมอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็จะให้เราเลือกล็อกอินรหัสนะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะล็อกอินอันไหนก็ได้นะครับผมจะล็อกอิน Google นะท่านผู้ชมล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเช็คออตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็กดโอเคนี่ทีนี้มันก็จะเล่นเกมได้แล้วเนาะนี่ รอสักครู่รอสักครู่ นี่มาแล้วนะครับแล้วก็สร้างตัวละครได้เลยนะผู้ชายผู้หญิงอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ โอเค ตั้งชื่อนะครับ ไป นี่เล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะ สตาร์ทเลยนะครับขออนุญาตเปิดเสียงก่อน Very good bro นี่มาแล้วนะครับ
The zombie virus that plunged.
skip เลยตรงนี้ นี่แล้วก็เล่นได้ปกติเลยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันนะในส่วนของAndroid นะท่านผู้ชมนะอันนี้ได้ปกตินะครับดูนะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อน เดินอะไรปกติในปุ่มวิ่งเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเล่นได้ปกตินะครับทีนี้เราจะมาลองเวอร์ชัน iOS บ้างนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับในส่วนของมือถือ Android นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ iOS ในการโหลดเจ้าตัวเกม Darkest Day Serve Test ตัวนี้มาเล่นนะฮะท่านผู้ชมผมทำสอนไว้นะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะแล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC เลยไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้วิโก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวอร์ชัน PC บ้าง ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวอร์ชันมือถือ iOS บ้างนะท่านผู้ชมนะขั้นแรกก็ให้เราทำการเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดิมที่เป็น iOS นะท่านผู้ชม สังเกตนะครับมันจะมี 2 ลิงก์นะท่านผู้ชมตรง iOS นะมันจะมี ลงด้วย TestFlight กับเจ้าตัว iOS ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ไปโหลด TestFlight ก่อนนะลิงก์คำว่า TestFlight นะ test ด้วยติดตั้ง TestFlight นะครับกดติ๊กเข้าไปก่อนแล้วกดเปิดได้เลยนะครับนี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราลงตัวนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับมาเสร็จสิ้นแล้วเราก็กลับมานะครับที่เดิมตรงนี้แล้วกดเลือกคำว่า iOS นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม testflight.app นะเห็นไหมกดติ๊กเข้าไปปุ๊บ แล้วกดเปิดได้เลยจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่นะติดตั้ง TestFlight เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาติดตั้งในส่วนของดู beta TestFlight ตรงนี้นะครับตรง Darkest Day กดเลือกได้เลยจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมากดดำเนินการต่อ นี่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับกดติดตั้งได้เลยนะฮะเพื่อ test นะครับ อันนี้รอแป๊บนึงนะรอมันลงนี่แล้วก็รอมันลงนะครับแนะนำใช้ Wi-Fi เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ โหลดลงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดเปิดได้เลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะกดถัดไปได้เลยนะครับเริ่มทดสอบนะฮะเรียบร้อยนี่ ท่านผู้ชมนี่เราจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ ทีนี้เรากด paste ได้เลยนะ Paste to start ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เลือกนะว่าเราจะโหลดแบบไหนนะแบบ basic หรือแบบ full ผมจะเลือกแบบ full แล้วกันนะอันนี้2กิกกว่าๆนะครับผมไม่แน่ใจทำไม iOS ถึงโหลดน้อยกว่านะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเขาอาจจะแบบโหลดในแอปได้สูงสุดถึง3กิกแล้วแล้วก็มาโหลดในนี้ต่ออีก3กิกหน่อยๆนะท่านผู้ชมนะไม่เหมือนแบบพวก Android นะท่านผู้ชมเขาน่าจะมีข้อกำหนดนะถ้า Android นี่อาจจะไม่ให้เกิน1กิกนะสำหรับการบน Play Store แล้วมาโหลดในเกมนี้ต่อนะครับท่านผู้ชมประมาณนั้นแหละอันนี้เราก็รอมันโหลดจนกว่าจะเสร็จเนาะ โหลดเสร็จแล้วเรากดตรงนี้ได้เลยคลิกที่หน้าจอได้เลยนะครับดูนะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับกดคลิกตรงนี้แล้วก็ login นะครับแล้วแต่สะดวกเนาะผมจะ login Apple นะครับ โอเค ปึ๊บแล้วก็ login Apple ให้เรียบร้อย มาแล้วนะครับ นี่คลิกออตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่อนุญาตแจ้งเตือนนะฮะ โอเครอมันโหลดนะครับ นี่มาแล้วนะจ๊ะเราก็เลือกได้นะจะเล่นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะเอาผู้หญิงแล้วกันไปแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อก่อนเลย โอเค แล้วนึงขอเพิ่มแสงหน่อยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่มานะครับอันนี้ iOS เล่นได้นะท่านผู้ชม นี่มาแล้วนะจ๊ะ สคริปต์เลย ไปครับทีนี้ คุยกับจิมมี่ก่อนครับ โอเคเรียบร้อย ไปกันเถอะจิมมี่ กดปุ่มตรงนี้นะครับวิ่งไวมุมบนนะครับนี่ iOS เล่นได้นะท่านผู้ชมนะเล่นได้เหมือนกันนะครับ เปิดประตูเข้ามาอุ้ยนี่ไงซอมบี้โอ้โห โว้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  นี่เห็นไหมเล่นได้จริงเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมDarkest Days นะครับอันนี้บนมือถือ iOS Android นะผมทำสอนไปแล้วเป็นเวอร์ชัน Test Beta ถึงวันที่ 3 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า